สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายหรั่งครับ ยายหรั่งครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน บอกได้กะบ่ซื้อ บอกได้กะบ่ซื้อ นี่คือเป็นความฝันของยายหรั่งครับ คือผีครับ เป็นคนมาบอกยายหรั่ง บอกหลายรอบ หลายรอบ หลายรอบ แต่ก็ไม่ซื้อ ถามว่ายายหรั่งซื้อไหม ยายหรั่งเป็นคนที่ว่าชอบซื้อหวย ซื้อเลข ซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วครับ แต่ในความฝันเนี่ยคือผีอ่ะ เป็นคนมาบอกยายหรั่งว่า กูบอกแล้วกะบ่ซื้อ กูบอกแล้วกะบ่ซื้อ จริงๆ แล้วครับ ยายหรั่งแกก็ซื้ออยู่แล้ว แต่มันเป็นความฝันนะ ผีน่ะเป็นคนมาบอกยายหรั่งว่า บอกได้กะบ่ซื้อ แต่ยายหรั่งเป็นคนที่ว่าไม่ปาก บ่ปากบ่เว้าเด้ บ่ตอบพร้อมในความฝัน ยายหรั่งครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกถูกเลข 79 ผีบ้าถืกเลข แถวนั้นครับ เขาบ่พากันซื้อเลข 79 หมดเลยเด้ แต่ว่ามียายหรั่งครับ เพิ่นไปซื้อ 79 เขาก็บอกยายหรั่งว่า เลขผีบ้าอีหยังมันสิมาเลขตัวเก่ายาย ยายเจ้าซื้อเลขอย่างอื่นก็สิบ่ดีบ่ มาซื้อหยัง 79 เจ้านี่เป็นบ้าเนาะ ว่าซั่น คือผีบอกให้ยายหรั่งครับไปซื้อเลข 79 ซึ่งเลขมันออก 79 ครับ เห็นบ่ครับ คนอื่นครับหาว่ายายหรั่งเป็นบ้า แต่เลขออก 79 ล่างเฉยเลย งวดนี้ครับ ผีก็มาบอกอีกแล้ว ว่าบอกได้กะบ่ซื้อ ผีที่ว่านะครับ ผมน่ะบ่ฮู้ดอกครับว่าเป็นผีอยู่ไส ยายหรั่งเหมือนกัน ผมพยายามถามว่ายายหรั่งนี่ ผีที่ว่าเข้าฝันยายหรั่งนี่คือเป็นผีไส ยายหรั่งครับ แกเป็นคนที่ว่าชอบเข้าวัด และก็ชอบไปนอนอยู่ที่วัด ช่วงที่ว่าเป็นวันโกนวันพระ แกก็ไปฝันอยู่ในวัดนี่แหละ เป็นผี เป็นกึ่งแม่ชี เป็นกึ่งหยังสักอย่างนี่แหละ แกฝันทุกรอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ งวดนี้ครับ เพิ่นมาฝันอีกแล้ว ฝันเห็นผีเจ้าเดิมเจ้าเก่าแหละที่ว่าเป็นแม่ชีน่ะ แล้วก็บอกยายหรั่งว่า บอกได้มึงกะบ่ซื้อ บอกได้มึงกะบ่ซื้อ งวดนี้บอกเลขยายหรั่งคือเลข 869 869 งวดเมื่อกี้ออกหยังครับ งวดเมื่อกี้ออก 598 หรืองวดนี้ถ้าหากว่าเลขมันกลับกันเนาะ หรืองวดนี้มันสิออก 698 ดีบ่ เลขผีบ้ายังสิมาใกล้เคียงกันแท้ ผีบอกเลขยายหรั่งครับ งวดนี้ครับ 2 พฤษภาคม 67 คือเลข 869 นี่คือเลขผีบอก เลขยังมันสิมาเลขตัวเก่า แม่นบ่ครับ นี่คือเลขยายหรั่ง ผีบอกยายหรั่งครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวได้คือ 869 ถามว่าบอก บ่แม่น ถามว่าฝันโดนบ่ ยายหรั่งบอกว่า ฝันเนี่ยแป๊บเดียว นอนเอาหัวลงหมอนหลับปุ๊บ ได้ยินแค่บอกว่าบอกใดมึงกะบ่ซื้อดอกงวดนี้ 2 พฤษภาคม 67 เนี่ย จะบอกใดมึงกะบ่ซื้อดอก 869 ถามว่าจะไปซื้อไหม เหมือนเดิมครับ ยายหรั่งไปซื้อแน่นอนครับ งวดนี้อาจจะหาว่ายายหรั่งเป็นบ้าก็ได้ ซื้อเลขตัวเก่านะครับ แต่ว่ามีเลขอีกตัวหนึ่งครับ ที่ว่ายายหรั่งแกบอกว่าตามมึงเด้อลูกหลาน คือเลข 705 กับ 706 ครับ นี่คือเลขยายหรั่งแกบอกผมว่า ลองตามมึงเด้อเลย ลองตามเบิ่งเด้อลูกหลานละว่า เป็นเลขอะไร คือเป็นเลขที่ว่ายายหรั่งแกชอบส่วนตัวครับ 705 กับ 706 นี่คือยายหรั่งแกชอบส่วนตัว ถามว่าในความฝันครับ ผีอ่ะบอกเลขยายหรั่งแค่ <coughs> 869 แค่หางเดียวครับ เม็ดเดียว อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเนาะ แต่ว่าไอ้ 705 กับ 706 นี่คือ มันเป็นเลขที่ว่าลองตามเบิ่งแล้วว่า ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ถ้าหากว่าชอบก็ลองเบิ่งก็ได้ อันนี้คือยายหรั่งแกบอกผมนะ ผมก็เลยเอามาบอกต่อครับ ถ้าหากว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่นี่คือเลขความฝันที่ว่ายายหรั่งแกบอกว่า 869 เด้อล่ะ 869 เด้อครับ ผีบอก แต่ว่าลูกหลานลองซื้อเบิ่งเด้อนี่ คือ 705 กับ 706 นี่คือยายหรั่งแกบอก บ่ได้ครับเนาะ อาจจะมาอีกก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะ มันจะมายังมา คือแกเล่าความฝันครับ แกเล่าให้ผมฟังเนี่ย ไม่ถึง 30 วิด้วยซ้ำนะ ลูกหลาน ยายฝันนะ ว่าเป็นนอนอยู่วัดนี่แหละ ว่าแล้วก็ผีแม่ชีเจ้าเก่าล่ะ มาบอกว่า บอกใดมึงกะบ่ซื้อเด้อ 869 นี่คือแกพูดความฝันให้ผมฟัง จุดปุ๊ด แค่นี้ครับ ผมกะ ครับผม บางคนครับ เล่าความฝันให้ผมฟังสั้นๆ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายความฝันลักษณะแบบใดให้ทุกคนฟังต่อ ก็เลยไม่ได้เล่าหลายๆ เจ้าครับ แต่ว่าความฝันของยายหรั่งครับ สั้นไหม สั้นจริงครับ แต่ว่าเลขมันเข้าเนาะ ผมก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังต่อ ไอ้จะเล่าต่อให้จบจังได๋น่ะ มันก็บ่แม่นหน้าที่ของยายหรั่งครับ มันเป็นหน้าที่ของผมล่ะ ผมจะเว้าจังได๋ต่อเนาะ <laughs> กะบ่ว่ากันครับผม กะอย่างน้อยกะหลายๆ คนทักมาเล่าความฝันให้ฟัง กะดีใจแล้วครับ ก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยก็เอามาไว้ให้เพื่อทุกคนได้เปรียบเทียบไว้เป็นแนวทาง ผมก็พยายามจะหาบอกนู่นนี่นั่น หรือคนฟังผม ผมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็ไม่เป็นไรครับ แค่ว่าเบิ่งเห็นตัวเลข ผมก็ดีใจนะครับเนาะ บางคนว่า เออ เห็นอยู่ว่ากบนาเนี่ยเอาลงอยู่จังซี้นะครับ อย่างน้อยก็เห็นครับ ผมเนี่ยครับ อย่างน้อยครับ ก็คือว่านะครับเนาะ การเล่าความฝัน การเล่าตัวเลข บางเทื่อบัดเลขมันออกแล้ว เอามาเว้านู่นนี่นั่น บางเทื่อมันก็แม่นคำครับ แม่นความเพิ่นล่ะ บางเทื่อเนาะ เฮาก็บ่ได้เบิ่งครับ ผมบอกเลยครับว่า คนเฮาเนี่ย บ่แม่นว่าผมเนี่ยมาเดือนหนึ่ง งวดหนึ่งจะมาบอกแค่คลิปเดียว มันไม่ใช่นะครับ ผมก็บอกหลายคน เราบอกหลายคลิป บางครั้งผมก็เข้าใจครับว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ดู เพราะว่า วันวันหนึ่งครับ คนลงคลิปหวย คนลงคลิปเลขแนวทางครับ เยอะมาก บ่ฮู้ว่าช่องใดเป็นช่องใด บางครั้งคลิปมันอาจจะไม่ดีด คลิปมันอาจจะไม่เด้ง บางคนอาจจะไม่เห็น ก็เป็นไปได้ครับ ผมบ่โทษไผเด้ เพราะว่าซุมื้อนี้ครับ ระบบการรันคลิปเนี่ย บางเทื่อมันก็ไม่ใช่ว่ามันไปหน้าเด้ ทุกวันเนี่ยมันจั่งซี้ครับ เพราะว่ากระแสมันหมายถึงว่า คนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะ คนลงคลิปทำคลิปมันเยอะ บางคนที่ว่ามันก็อาจจะซอฟต์ๆลงสินะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ถึงคนเห็นได้ คนก็ไม่ซื้อก็มี บางคนไม่เห็นก็ไม่แปลกครับ จั่งซี้นะ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ แต่อย่างน้อยก็ผมก็อยากเอาความฝันของแต่ละคนครับ มาเล่าเพื่อเป็นแนวทาง ให้ทุกคนได้ฟัง ให้ทุกคนได้เป็นทางเลือก ผมพยายามหาตัวเลขความฝันที่ว่าคนฝันแม่นครับ จริงๆ แต่ละคนฝันแม่นนะ แต่ส่วนใหญ่ครับ ตรงงวดเนี่ย ครึ่งหนึ่ง ไม่เข้างวดนี้ เข้างวดหน้าเนี่ย ก็ครึ่งหนึ่งประมาณนั้นครับ ยายหรั่งเนาะ ยายหรั่ง ยายหรั่ง ยายหรั่งแกเป็นคนมักเข้าวัดครับ เป็นคนมักไปนอนวัดช่วงวันพระ แล้วก็มักเอามาฝัน แล้วก็ดีนะครับเนาะ ไปนอนวัดแล้วผีบอกเลข ก็ถือว่าดีมากเลย แต่แกก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก็ตามภาษาผู้เฒ่านะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็ถูก อย่างถูกงวดเว้นงวด ถูกงวดเว้นงวดก็ยังดีนะครับเนาะ บ่คือผมครับ สามงวดแล้วได้นี่บ่ถูกมานี่ หรือว่ามีไผหลายกว่าผมบ่ ผมว่าก็อาจจะมีหลายอยู่ครับเนาะ แต่ว่าอย่าซื้อเยอะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบก็แล้วแต่ ของผมครับ บางเทื่อก็งวดหนึ่งก็เจ็บหนักเหมือนกันเด้ งวดหนึ่ง เจ็บ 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 <laughs> โอเคครับ ก็รอลุ้นครับ ความฝันของยายหรั่ง ผีบอกเลข 869 นะครับเนาะ ให้ทุกคนครับ ไปตัดเล่นบ้าง เพื่อโชคใช่ไหมครับ 2 พฤษภาคม 67 ขอบคุณยายหรั่ง และก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งฟังผมบอกไปเรื่อยเปื่อย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม